เมื่อสรยุทธป่วย แอดมิดเพราะทำงานหนักไปหรือเปล่า เช้าไหนไม่มีพี่ยุทธและหลายบ้านคงรู้สึกแปลกน่าดู ช่วงนี้สรยุทธทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อสื่อสารข้อมูลสำคัญให้กับพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่ปกติ ทุกข่ามทุกเหตุการณ์ เขาคือหนึ่งในคนที่อยู่หน้าจอ เพื่อส่งต่อความจริง ให้เราทุกคนเข้าใจ โดยความรับผิดชอบที่มากขึ้น พักผ่อนก็น้อยลง จนล่าสุดต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเพราะอาหารเป็นพิษ รวมถึงอาการจากหลายเรื่องที่สะสมกันมา แม้อาการดีขึ้นแล้ว แต่คุณหมอยังให้เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด และขอให้พักผ่อนมากกว่านี้อีกหน่อย แต่สรยุทธก็ยังบอกว่า เตรียมตัวกลับมาจัดรายการ เรื่องเล่าเช้านี้ พร้อมลุยทำหน้าที่ตามเดิม ทันทีที่ร่างกายไหว ขอบคุณทุกความห่วงใยจากคนดูข่าวทุกคน